สวัสดีครับพี่บ่าว วันนี้ครับผมจะมาตกปลาช่อนครับผมด้วยกุ้งเต้นนะนี่ครับผม
เดี๋ยวคนภาคอะไรเนี่ย
ภาคอีสานนะครับผม
มันพี่บ่าวอ่ะพี่บ่าวคนใต้ไหมอะ
อันนี้ยังไม่เคยลองนะว่าจะได้หรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูนะว่าจะได้หรือเปล่า
เอา
ด้วยกุ้งเนี่ย
จาข่อยบ่
เนี่ย
ฮะ
จาข่อยบ่
อันนี้พี่น้องกันไหมเนี่ยคนหนึ่งใต้คนหนึ่งอีสาน
ครับผมพี่ดาว เราไปหาปลาดีกว่าพี่บ่าวฮะไป
เดี๋ยว
ด้วยกุ้งเต้นใช่ป่ะ
ครับผมนี่ครับพี่บ่าวดูฮะดูฮะพี่บ่าวฮะ
ไหนกุ้งเต้นอ่ะ
ไหนกุ้งไม่มีไม่ใช่กุ้งเต้นกุ้งโคโยตี้
กุ้งออกกุ้งโคโยตี้เอาโคโยตี้แล้ว
เอ้าคุณจะติดลูก โอ้โหนิ่งกันนะผม เดี๋ยวเราเริ่มจากใกล้ๆก่อนนะครับผมนี่ฮะ
บ่ได้จักตัวเลยครับ
นะ
นี่ฮะนู่นนะผมตรงนู้นนะไม่รู้เห็นหรือเปล่า
บ่ได้จักตัว
ต้นป๊อก
ก็ครัวครับ
โอ้โหตัวเท่าเหยื่อฮะช่อนป๊อกเรา เพิ่งเคยเห็นนี่แหละฮะปลาตีนนะผมตัวตื้นฮะนั่นฮะ
ใช่เหรอ
นี่ไปช่อน จะกินเปล่า
เฮ้ยรถมาน้องน่ารักเอากัดกันกินปลาแล้ว
ไหนเนี่ย มันเห็นเรายืนลุมกลัวไหมเนี่ย
เห็นว่ากล้องลงไปในน้ำ อายนะครับ
ไม่เล่นอ่ะ
ไม่เล่นนะตัวลอยนะใช้บางสวย
พลาดไปหนึ่งฮะมันไม่เล่นนะผมมันหายไปแล้วฮะ
ขี้อายอะ
ใช่มันขี้อายครับผมมันชายครับผมขี้อาย
ใต้สะพานจะอยู่หน้าบ้านเขาพอดี หมาจะไอ้นี่เนี่ย
เป็นเรียกเจ้าของ ปลา
หน้าประตูบ้าน
อ่ะ
อุ้ย
กินเลย
ร้อย
เอ้า
โอ้โห
เฮ้ยหลุด
อุ้ย
เมื่อกี้เขาทำให้ทำสะบัดแล้วนะมันยังไม่ติดอีกเหรอ
มันยังกัดได้เต็มเลย
มันทำไมทุกคนผมตึกขึ้นแล้ว
มันไม่อร่อยมันไม่อร่อย
โอ้ยเสียดายฮะ
มันอ่อนไงมันอ่อน
ตาอ่อนใช่ไหม
เราอะ
เอา
หมาอะไร ไปนั่งอย่างดีเลยนั่งตกอย่างดีบอกให้เดินมาเดินมา ใกล้ขนาดนี้ ถึงกับปลาเมิน
พี่การผมจะตักเลยไหม
ปลาถึงกับเมิน
จะส่งยัดอย่าเพิ่ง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 
อุ้ยชน
นิ่งๆอุ้ยโอ้
อุ้ย
พูดอยู่เฉยๆนะ
อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะ
ระดับมือโปร
โอ้โหนั่นน่ะตัวใหญ่ รถมาระวังด้วย
เตยหลบข้าง
รถมาน่ะ
ประสงค์ หายไปไหนวะ สายนี่ก็บังอีกไปไหนล่ะ ฮะ
ป่า งูลายกุชชี่ด้วย
งูอะไรวะ
อะไรอ่ะ
งูอะไรอ่ะ
ปลายเหมือนกระเป๋าหนังที่ผู้หญิงเขาชอบใส่แต่ไม่งูอะไรอ่ะ
มันตายแล้วเนี่ย
ตายปะ
ตายแล้ว
ทุกคนงูอะไรเนี่ยดูดิหน้าตาเป็นไงลายมันลายเหมือนเสื้อ
งูอนาคอนดา
ลายเหมือนเสื้อไหมทุกคน งูอะไรพ่อ
ยังไม่รู้
งูอนาคอนดา
ยังไม่รู้
เหมือนที่อื่นนะเนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่ใช่งูกินปลาใช่ไหม
ไม่ใช่
งูเห่าปะเนี่ย
มันตายเพราะอะไรอ่ะมันตายท่านี้มันร้อนเหรอ
ไม่รู้เออนั่นน่ะดิตายเพราะอะไรอ่ะ
เนี่ย
เอาขึ้นมาเลยถ้างั้นอ่ะ
ยาวขึ้นมา
เกี่ยวหนังมาแล้วพ่อ
เฮ้ยงูแปลกๆอ่ะทุกคน
เอาหักแล้วเอา กรุงเทพหักแล้วเนี่ย
มัน
กรุงเทพ
นะ
แล้วถ้าจงอางอ่ะ
ไม่ใช่มันไม่มีตรงแม่เบี้ย
งูเห่าน้ำอ่ะ
อ๋อเห่าน้ำ
กรุงเทพเดี๋ยวเอาขึ้นได้
ใช่ป่ะ
เฮ้ยใช่เหรอใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อยนะว่างูอะไรนะทุกคน
ทุกคนเราจะไป
เอาแล้วผมยังเดินไปไม่ถึงไหนเลยนะฮะก็เจอเรื่องตื่นเต้นแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเดินไปดูต่อดีกว่าฮะเผื่อจะมีเรื่องอะไรอีกนะแบบระหว่างทางเนี่ย
มาหาปลาไม่ใช่เหรอ
ไปครับผมก็มาหาปลาแหละแต่ว่าบังเอิญมาเจอไงเผื่อข้างหน้ามีอีกไป
หาเรื่องด้วยใช่ไหมหาเรื่องด้วยว่างั้น
หาเรื่องด้วยครับผมมาฮะ
<laughs>
<laughs> ไปดีกว่าครับไป เดินมายันเหล่าที่บ้านเฮาไม่มีปลาเลยฮะ
เพลงอะไรวะ
ไม่รู้ฮะแต่งขึ้นเองเพราะว่า
จะได้ไม่ฟัง เพลงอะไรใครแต่ง
ไม่มีปลาเลยทุกคนไม่รู้ไปไหนหมด
เงียบนะเงียบกริบนะ
วันนี้นี่ผมเดินยาวนะครับผมมาไกลเลยนะครับ
เดินจนงอมเลยอะ สันหลังยาวหรือว่าอะไร
ปวดหลังปวดหลัง
อ๋อ
ทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้นะฮะก็ถือว่ามันยังไม่ตื่นเต้นนะทุกคนนะปลาเงียบมากฮะใช่ฮะแต่ผมยังไม่ยอมแพ้นะฮะเดี๋ยวเรากลับไล่ดูไปเรื่อยๆนะไปฮะ
เงียบแท้วะ ได้ครับได้ครับอะไร
เฮ้ย
ได้ครับพี่
นอนไปดูปลาปลาช่อนอีกไปดูดิ
ฮะ อะไร อย่างวะ
เห็นไหม เห็นไหมล่ะ
แม่ยังไม่เห็นนะดิ
ตาดีมากเลยคนนี้ แก่คนนี้ตาดีดี
กระดาษเหรอ
กระดาษอะไรนะกระดาษจะมานั่งเก็บเหรอ ฮะ
ใบไม้ใบไม้
เฮ้ย โอ้แบงค์
แบงค์อะไรวะ แบงค์อะไรวะเนี่ย อุ้ย
เฮ้ย
ตาเขาดีดีแล้วตาแก่คนนี้เรื่องตังค์เอาหายตังหายเอา
อ้าวหายเลยเมื่อกี้อยู่ตรงเนี้ยมันปลิวอยู่เนี้ย
ไม่ได้ครับต้องล็อก
แชมป์ลงดิ
ลง ลงลง เห็นแวบๆนะทุกคน
เกาะก้อนหินเลยนะ
เหมือนจะเป็นแบงค์
ลงด้วยได้ไหมอ่ะ
เอาวะ
ตังใครปลิวไว้ไอ้เลขนี้เอาเลขไปซื้อ
เอาวะ
ลงด้วยได้
หวยที่ไหน
เอาวะ
ไหมอ่ะ
ลงด้วยได้ไหม
ลงด้วยได้ไหม
ข้างหน้าเอองั้นแหละ
ลงด้วยได้ไหม
ตอนนี้
ไม่เจอแล้วมั้ง
รู้สึกว่าจะเจออย่างอื่นแทนปลานะทุกคนนะ
ลงด้วยได้ไหม
ให้พี่แชมป์งมจะได้ไหมเนี่ยปลิวทันทีอ่ะ
ลองด้วยได้ไหม
ทางซ้ายทางขวาหน่อยเออนั่นแหละมันเลยเลยเลย
งมเบาๆงมเบา
เลยเลยต้องมันลงมีอีก ขวานิดนึงเออตามรูนั่นแหละรู้แหละรู้แหละ
ลองด้วยได้ไหม
ถอยหลังมาหน่อย
ลองด้วยได้ไหม
เออตรงนั้นแหละเออ
อันนี้หมกมั่วใช่ไหมน่ะ
ฮะ
อันนี้หมกมั่วใช่ไหมน่ะ
ไม่จริง
ๆก็ที่เราเห็นอะ
นั่นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละเออน่ะร่องนั้นแหละร่องนั้นแหละ
เนี่ยเหรองมเลยไม่เจอ
ลองด้วยได้ไหม
เออ
ได้มาแล้ว
ว่าเห็นอยู่ไงเมื่อกี้จำตำแหน่ง
20บาททุกคน
จำตำแหน่งแม่นไงแม่
มาตกปลาได้เงินนะฮะเป็นไงฮะ
ลองด้วยได้ไหม
บอกแล้วครับการตกปลานั้นได้ตังค์ครับ
ลองด้วยได้ไหม
ฮะ โอ้ย ได้เงิน
เห็นไหมทุกคนการตกปลาเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ได้ตังค์
<laughs>
ได้ตังค์กินเป๊ปซี่แล้วครับผมนี่ฮะ
ด้วยได้ไหม
เดี๋ยวไปตากลมครับผมให้แห้งฮะ
เฮ้ยแค่2 ขวดเองไปหาที่เผื่อได้อีก2
เฮ้ย
ขวด
แบ่งตะกล้องหน่อยเดินร้อนว่ะเฮ้ย
นี่ฮะ
เฮ้ย
ขนมคนละห่อฮะ4 คนพอดีเอามี5 คนนี่หว่าแบ่งกันเนาะน้องปาน
อ้าวแล้วแทนที่จะได้ป่านะได้อะไรวะ
ได้ตังค์
ได้มาเลยได้ตังค์มาเลย
ได้ตังค์เลย
โชคดีปะ
ครับผม
นี่เรามาหาปลาหรือมาเก็บของเก่าขายเนี่ย
<laughs> มาหาปลาแต่บังเอิญเจอก็ได้ว่า
<laughs> อ๋อโอเคไปไป
โอ้แต่ตาแก่คนนี้ตาดีมากเลยเรื่องตังค์เนี่ย
สายตายาวไง
ใช่ป่ะพ่อ
สังเกตคนสายตายาวจะเห็นอะไรไกลๆโอ้โ
เดี๋ยวจะเจออีกแบงค์พัน
ฮะ
หแบงค์พันเลยเหรอ เออว่าไม่แน่มาไปดิ
อ๋ออันนี้ก็เอาเขาด้วย แล้วเผื่อโจไป
เผื่อเจอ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 
รู้สึกเริ่มมีแรงตกปลาขึ้นมาแล้วฮะ
เอาเมื่อกี้ห่อเหี่ยวอยู่เริ่มมีแรงใช่ไหม
สรุปว่านะครับ กุ้งฝอยเนี่ยเหมือนปลามันจะไม่กินนะฮะไม่รู้ทำไมฮะมันก็เป็นเหยื่อเหมือนกันนะ
แปลกมาก
หรือเพราะกลิ่นมันไม่แรงเท่าหมูฮะ วันนี้ผมก็เสียดายมากเลยทุกคนนะที่ไม่มีช็อตเด็ดให้ทุกคนได้ดูกันนะผมแต่ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่า มันไม่กินกุ้งครับผมไม่รู้ทำไมนะฮะ
เป็นเพราะว่าพี่แชมป์มาตกมันเลยไม่กิน
ไม่เกี่ยวอ่ะไม่เกี่ยวเอาไว้เดี๋ยวรอบหน้านะฮะเรามาลุยไส้เดือนดีกว่าฮะวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะฮะผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่รับชมจนจบคลิปเลยนะครับผมวันนี้ไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายฮะ บ๊ายบายก่อนนะพี่เบาเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่เบาไปฮะบ๊ายบายฮะ
เฮ้ยพี่เหมียวอยู่บนหลังคาอันน่ะอย่านะเดี๋ยวตบกล้องแตกบอก
เฮ้ยมันกัดนะ
เฮ้ยทุกคนดูดิดูดิผมเหนียวแมว
ดาวุธจ้า อ๋อเดี๋ยวเออ
รู้นะกล้องอ่ะฮะไม่กล้าดู
สบายลม ร้ายนะเราเนี่ย ดูตีหางเลย